ผ้าม่านอย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหมแม่งกูนึกว่าอยู่ออกไปเที่ยวทะเลรถเยอะแยะเลยนะครับนะว่าแต่ทำคันไหนกันดีอ่ะวันนี้รถตู้มั่งดีกว่าเมื่อวานเชิงพาณิชย์ไปแล้วนี่วันนี้เรามารถตู้กันบ้างนะครับผมนะเอาเอาตู้อะไรดี เอา Commuter หน้าเก่าหรือหน้าใหม่ดีหน้าเก่ามั่งไหมอามามามาวันนี้มา Commuter มั่งนะครับเอาตัวโฉมนี้ไหมล่ะเธอแปดศูนย์เก้าสี่นะครับผมนะนี่เป็น Commuter ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนะไม่แค่ แปดหมื่น โลนะไม่ แปดหมื่น โลและคันนี้สวยไม่สวยลูกค้าดูนี่ช่องฟงช่องไฟเสมอนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝาอันนี้ให้ดูด้วยอ่ะเปิดมาโอ้โหนี่ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย ดูลูกค้าดูนี่ นะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยนะครับผมนะแล้วดูเด็ดกาวเดิมนะครับผมนะแล้วดูห้องเครื่องแห้งๆ mark จากศูนย์เนี่ยที่เขาแต้มไว้ยังอยู่ทุกจุดเลยมอกยังอยู่ครบเลยนะครับผมนะเออสวยคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับลูกค้านะอันนี้ยางลูกค้านะอันนี้ผมเบิกใหม่ให้สี่เส้นเรียบร้อยนะครับผมนะเห็นไหมดอกยังเต็มๆอยู่เลยลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะใช้ต่อได้เลยใช้จนสึกก่อนนะครับลูกค้ามาดูภายในกันหน่อยนิดนึงนะส่องหน่อยผ้าม่านอย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหมแม่งกูนึกว่าอยู่ออกไปเที่ยวทะเลนะครับผมนะแต่แถมไม่ให้นะครับผมรอบคันเนาะเกียร์ออโต้นะไม่หลักหมื่นและได้เป็นเบาะหนังยังไงสะอาดสะอ้านลูกค้าเห็นข้างบนนู้นไหมพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับผมนะอ่ะเราแหวกให้ดูหน่อยนะเออดูดูดูแหวกให้ดูทุกจุดเลยเราอะกล้าโชว์แล้วเห็นไหมสติกกงสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับผมนะซอกเดิมอ่ะดูดูซอกก่อนนะหาว่าเอ้ยเคยไขประตูมาเปล่าเห็นไหมไม่เคยไขเลยเดิมบางนางบวชลูกค้านะครับผมนะเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะใหญ่สามแถวมีที่พักแขนพร้อมผ้าม่านรอบคันสะอาดสะอ้านนะครับผมนะแอร์ราวสติกเกอร์เดิมนะจากศูนย์นะอยู่ครบเลยนะครับผมนะเอาเป็นว่าใครอยากได้รถ Commuter ดีๆสักคันนะครับลูกค้าผมก็วันนี้จะมานำเสนอคันนี้แล้วกันเนาะเอาละผมเชียร์คันนี้ในวันนี้ครับผมปี สองพันยี่สิบ เครื่องดีเซลเกียร์ออโต้ไม่หลักหมื่นผ่อนเดือนละหมื่นสี่เท่านั้นเองตลอดสัญญานะผ่อนยาวๆได้ถึงเจ็ดปีใครที่มีประวัติการผ่อนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผ่อนบัตรเครดิตผ่อนแมงกะไซผ่อนหม้อหุงข้าวผ่อนยานไมโครเวฟอะไรก็ตามแต่บัตรประชาชนใบเดียวนั่งรอผลแค่ครึ่งชั่วโมงขับรถกลับได้เลยไม่ต้องรอข้ามวันไม่ต้องเสียเวลารอด้วยดูค่าตัวคันนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะแปดศูนย์เก้าสี่อันนี้ปียี่สิบค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทย้ำอีกทีว่าไม่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมใครอยากดูคันจริงก็เข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์แล้วกันนะครับแต่ถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจอยากจะให้แนะนำเป็นคันอื่นๆหรือปรึกษากันก่อนก็ได้ออกรถที่นี่ยากไหมใช้เอกสารอะไรบ้างอาชีพฉันออกได้ไหมเขาจะรับหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปที่กฤษดาทำไม่ได้เพราะจบทุกคันดันทุกเคต้องที่กฤษดาเท่านั้นแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ